ที่รัก
ครับ
ข้าอยากกินซุปผักลาวจังเลย
จุ๊บเหม่งก่อน
จุ๊บเหม่งบอก
ได้เลย เดี๋ยวข้าทำให้กินนะ
เอาแซ่บๆ เด้อ
แซ่บอยู่แล้วจ้า ข้าวเตรียมของพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลย ตั้งกระทะ เปิดเตา ใส่พริกแดง ขิงหั่นซอย กระเทียม หอมแดง เติมน้ำเปล่านิดหน่อย แล้วเราก็จะคนไปเรื่อยๆ จนน้ำแห้งนะคะ นี่ค่ะ น้ำแห้งแล้วนะ แล้วเราก็จะคั่วไปเรื่อยๆ นะคะ ให้เกรียมๆ นิดนึง กลิ่นหอมของพริกกระเทียมแล้วก็ขิงขึ้นมานะจ๊ะ นี่แบบนี้เลย แล้วก็ปิดเตาค่ะ เทใส่ถ้วยค่ะ คั่วงาขาวค่ะ ถั่วลิสงก็ลงไปเลย คั่วไปเรื่อยๆ นะคะ จนงามีสีเหลืองๆ แบบนี้นะ เหลืองอ่อนๆ นะคะ ทุกคนค่ะ แบบนี้เลย งากับถั่วสุกแล้วนะคะ เอาลงครกเลยจ้า โขลกงากับถั่วจ้า ตักใส่ถ้วยเลยค่ะ อันนี้เป็นถั่วกับงาขาวนะคะ น้ำเดือดแล้ว
เดือดแล้วเหรอ
ใส่เกลือป่นค่ะ น้ำมันค่ะ ตัวนี้จะใส่ให้แบบว่าเวลาเราลวกผักอะ ตัวผักมันจะเงา น้ำมันรำข้าวนะ
น้ำมันรำข้าว
ใส่เห็ดหูหนู ผักกาดจองค่ะ ลงไปเลย ผักบุ้งค่ะ ผักกาด ผักกวางตุ้ง เห็ดเข็มทอง เราจะลวกทุกอย่างพร้อมกันไปเลยนะคะ ผักสุกแล้วตักขึ้นเลย
นี่ครับ
น็อกในน้ำเย็นค่ะ ตักขึ้นจากน้ำจ้า พักไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเขาจะเริ่มโขลกแล้วนะ
จ้า
นี่ค่ะ เป็นพริกกระเทียมหอมแดงแล้วก็ขิงนะคะ ที่เราคั่วไว้นะคะ เอาลงไปเลย ตำจ้า พอแล้ว ใส่นี่เลยจ้า อันนี้เป็นถั่วลิสงกับงาที่เราคั่วไว้นะคะ ลงไปเลย มักหลายใส่หลายค่ะ ผงนัว น้ำปลาร้าค่ะ ใส่ไปเลย น้ำปลา แค่นี้ก่อน เดี๋ยวชิมก่อนนะคะ คลุกให้เข้ากันค่ะ ขอชิมหน่อยนะ
ชิมเลยจ้า เป็นไง
ปลาแดกไหม เค็ม
เค็ม
เค็ม ลวกผักใส่ก่อน ผักลงไปจ้า ใส่ปลาแดกเพิ่มขวด ใส่ผักเพิ่มค่ะ ไปเลย ถั่วกับงาใส่ให้หมดเลยค่ะ คลุกอีกรอบนึงนะคะ
ละเอียด ละเอียด
เทใส่จานเลย ซุปผักลาวนะคะ เห็นเขาทำคลิปกันเยอะมาก อดใจไม่ไหว เสร็จแล้วเมนูซุปผักลาวจ้า
จ้า เป็นตาแซ่บ
แม่ครัวชิมก่อน ชิมค่ะ คำใหญ่ๆ ไปโลด คีบบ่ได้ อร่อย อร่อยแบบแปลกๆ